Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้เป็นกรอบอีกแล้วนะคะ ก็จะมาทำให้ดูจ้ะ เริ่มจาก draft นะคะ ถ้าเราสเก็ตเอง สเก็ตได้ค่ะ แต่ว่าช้า ถ้าเกิดเรา draft เลยนะคะ มันจะแบบแม่นสเกลไปเลย แล้วก็ die cut ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เจาะตรงกลางลาย เจาะนะคะ ไม่ตัดผ่านนะคะ มันจะได้แข็งแรงแล้วก็สวยด้วย ไม่มีรอยต่อเยอะแยะ ประมาณนี้นะคะที่แกะไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนพี่โป๊ตแกะนะคะ ว่าจะให้มันได้รูปทรงแบบนี้ทำยังไง ไปต่อเลยค่ะ ก็แบบนี้นะคะ เซาะลงไปให้เป็นมิตินะคะ ให้มันเกิดความลึกความตื้น แล้วก็เกิดเป็นใบเป็นช่อนะคะ เราแทงตรงลงไปก่อน พอเราให้มิติเขาก็จะหลุดเลยแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้เราไม่ตัดตรงๆนะคะ เราเอียงใบมีดนิดนึงเพื่อให้เกิด texture ที่แบบว่าตรงตามกับรูปลักษณะของดอกไม้ ก็คือเลียนแบบธรรมชาตินั่นเอง ได้แล้วก็รองพื้นนะคะ แล้วก็ลงสีจริงค่ะ แดดแรงๆจะทำให้งานสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ พอทำสีปุ๊บ ก็คือแดดหุบ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกเอาจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ในริบบิ้นก็จะมีชื่ออักษรย่อของบ่าวสาวนะคะ นอกจากเราจะทำโลโก้แล้วก็มีเค้กปลอมด้วยนะ ก็เลยถือโอกาสอวดซะเลย ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งอันสองอันเหมือนกันเป๊ะนะคะ เพราะว่าใช้หลักการเดียวกัน ขึ้นฉากเทสดูค่ะว่าไม่มีอะไรตกหล่นแน่นอน งานนี้ต้องขอบคุณคุณตูน The Well Organizer นะคะ ใช้กันมายาวๆ ใช้กันมานานๆเลย ขอบคุณที่เลือก Baanpugun นะคะสำหรับโลโก้ชุดนี้ อ้อ สองชุดสิ ขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะ